ไปเนาะกับเรื่องของคุณครับอ่ะคุณอินก่อนเลย
ครับ ครับ เราสองคนครับกับซีรีส์เรื่องใหม่วันดีวิทยาครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ อ่าเรื่องราวเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
คุณเกรทฮะ
ก็อย่างชื่อเรื่องเลยครับวันดีวิทยานะครับ
คุณเกรซ
ก็จะเล่าผ่านมุมมองของนี่ครับ
คุณหมอวันดี
สุดแซ่บที่สุดในโรงพยาบาลของเรา
แพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
อ่า
อ่า แล้วคุณแล้วคุณอ่ะ
<laughs> เคลมเคลมเคลม
เออแซบแซบ
แล้วก็
อืม
อ่ะ
แซบขนาดไหนที่ว่าแซบ
คือคือจริงๆต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นเป็นหมอที่ค่อนข้างเนิร์ดแล้วก็จะมีความรักที่คลุมเครือกับพี่ปาป๊อตครับผมใช่อยู่ประมาณแปดปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายผมโดนอ่าหักอกครับผมอกหักผมก็
ครับ ครับ อืม
อ๋อ
เลยแบบว่าไปไปสังสรรค์แล้วก็คิดว่าเฮ้ยคืนนี้แหละผมจะ
ครับ
อ่า
ต้องแบบหาสักคนเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นแบบ one night stand ให้ได้
อืมครับ
ผมก็ไปเจอเขา
อ่า
อืม
เออเขาก็ไปที่เดียวกันไปที่เดียวกัน
ครับ ซึ่งผมรับบทเป็นยอยักษ์ก็เป็นนักมวยดีกรีแชมป์อ่าและด้วยชื่อค่ายของผมชื่อว่าเผด็จศึก
อ่า ฮะ
อ่า
โอ้
เราก็เลยมาเผด็จศึกกันพอดีในค่ำคืนนั้นนะครับ <laughs> เออ
ใช่ครับแล้วเรื่องวุ่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นต่อไปครับ
ถูกต้องใช่ครับ
เออนี่คือแบบว่าฉากเอ็นทรง เอ็น ซี มันต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะผมก็เห็นพร้อมกันเหมือนกัน
อืม
ครับ
เออ ช่ำๆอ่ะเนาะ
ผมว่า
ขนาด
สปอน
มันเต็มที่ผม
ขนาดเขาเขาเซ็นเซอร์ไปแล้ว ผมยัง ขนลุกตัวเองเลยเหมือนกัน
อุ้ยแต่ตอนเล่นก็ก็สุดเหมือนกันนะ
เออมันมันก็ต้องให้มันผ่านไปให้มันแบบไล่ take เดียวไม่กี่
เออ
take เพื่อให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยแบบ นั่นแหละครับ ที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับ
ครับ
เอออันนี้เป็นการร่วมงานกัน
ครั้งแรก
ครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกที่ GMMTV
อ่
แต่ว่าเรา
GMMTV
า
รู้จักกันอยู่แล้วแล้ว
อ่ะ
ครับ
ก็เคยจัดดีเจด้วยกันมาก่อน
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อ เมื่อสิบปีแล้วถ้าคนทันนะ
โอ้โอ้ยแก่เหมือนกันเนาะ
เกือบเกือบสิบปีใช่
เออบอกอายุเลยอ๋อ
ตอนตอนตอนนั้นยังรุ่นรุ่นอยู่เลย
อ่ะ เป็นเป็นยังไงบ้างพอได้มาเออหวนกลับมาแบบร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเจอน้องอินอะไรเงี้ยครับว่าเขาเขาจะแบบมาเซ็น
เออ
จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ไม่ได้เจอกันในบ้านนี้ใช่ก็ถือว่าดีที่น้องยอมมาเล่นกับพี่
อืม อ๋อ
นะครับ
ดีแล้วเพราะว่าไม่มีใครคบเราแล้ว
ไม่มีใคร คุณอะยังมีผมอะโอ้โหโดดเดี่ยวเดียวีดายเดินห้องเล่
ม เออ
ไม่เลยไม่เลย
มากอืมใช่ครับ
มันมันเขินกันไหมเวลาต้องเข้าฉากคู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็นซีอะไรใด
ไม่ ผมไม่ค่อยเราอ่ะพี่เนอะ
อืมผมก็ไม่ค่อย
ๆเออ
เหมือนเหมือนเหมือนเราก็จะมีความรู้จักกันอยู่แล้วแต่จะมีความเขาเรียกนะความความแบบเฮ้ยจะไปทางไหนกันดีหรือว่าอะไรกันดียึกยึกยักยักอยู่เหมือนกัน
มากกว่า ครับ อ่าอ่า
เพราะปกติคนรู้จักกันมันจะเขิน
ครับผม
เออมันจะเขินนะ
เวลาแบบเคยเล่นด้วยกัน
เออเออแบบไม่ไม่เขิน
อ๋อเหรอไม่ไม่ค่อย แต่ว่าบางทีพอจังหวะมันไม่ซิงค์อะมัน
แล้วเรื่องนี้เอ็น ซีเยอะไหม
เยอะ
จะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะนิดหน่อย
เยอะ
เยอะ
เยอะมากครับเยอะมาก
เออ เอะอะถอดเอะอะถอดอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนตอนแรกที่ว่าเรารับเรื่องวันดีวิทยาแล้วเราดูจากชื่ออย่างเดียวเราคิดว่า
เออ อืม
เรื่องน่ารักใส
มันเป็นซีรีส์ครอบครัว
ครับ
เออเนาะ
วันดีวิทยามันเป็นซีรีส์ครอบครัว
เนาะ ดูแบบว่าแบวแบวเออเบา
เบาๆแล้วเป็น comedy ด้วยผมคิดว่าสบายๆแน่พอเราไปถ่าย
ครับ
pilot ปุ๊บโอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่ละอืม
ไม่ใช่
<laughs> มันค่อนข้างไหลไปไกลเหมือนกันนะครับ
ๆเออ
ใช่แต่ว่ามันก็มีเนื้อหาสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา
อ๋
อืม
เหมือนกัน
อ
ก็คือแต่หนักที่สุดในชีวิตของพวกเราสองคนเลย
จะหนักที่สุด
ถ้าของผมของผมใช่ครับ
ทีนี้คุณเขาแบบลงทุนไปแบบจ้างเทรนเนอร์แบบฟิตหุ่นเลยนะ เขาจะเป็นคุณหมอสุดแซ่บให้ได้
อืม
เขาจะไม่ยอมนักมวย
อย่างผมคงสู้ผมคงสู้น้องมวยไม่ได้นะฮะ
แต่แต่สรุปสู้สู้ได้ไหมของคุณเกรซเขาเขาไม่ใช่ย่อยนะ
เอออ่ะ โอ้
เวลา
เขาก็ฟิตอยู่ตลอด
ย ครับ ก็พยายามฟิตให้มันดูเข้ากับบทนักมวยให้มากที่สุดอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าผมจะต้องไปมีปัญหากับเอ่อคุณหมอเต๋อพี่หมอป๊อตนั่นเเองใ
พี่ปะปออืม
เออ
ช่ครับเราก็เลยแบบอ่ะต้องเต็มที่ซะหน่อยไม่งั้นเราเราต่อยสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้น
จ้ะ
ใช่
เอออย่างนี้ก็ต้องไปเรียนเลยของเรา
ใช่ จริงๆก็จะพอมี skill ตั้งแต่เคยซ้อมมวยปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยจะพอแบบโอเคแล้วก็อาจจะแบบไปให้พี่ๆนักมวยแบบคอยสอนบ้างอะไรเงี้ยครับว่าควรจะต้องทำยังไง
อืม เออ เออได้ไหมวินหุ่นเกินเขาก็ได้อยู่แล้วแหละเออเนาะ
โอ้พี่เกเขาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
อืม
เขาบอกว่าอะไรนะวันนี้พี่ไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะพี่แบบบวมบวมพอถึงฉากถอดหมวกเป็นลูกเลย
เบเวอร์อ๋อ
เขาก็เลยแค้นผมมันมีซีมันต้องต้องต่อยมวยกันเขาเลยต่อยเข้าหน้าผมไปเต็มเต็มเลย
เออ เออ
เต็มเต็มเลยผมจำได้อืม
<laughs> มือใหม่ผมเป็นคุณหมอ
ตาเกือบเขียว
ผมเป็นหมอผมมือใหม่ไงผมมือ
อืม อ่า อ่า
เออ
ใหม่
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออ อย่างนี้แบบเคมีความจิ้นความฟินจะเสิร์ฟแบบถึงแฟนคลับยังไงบ้างกับคู่เรากับเรื่องเรื่องนี้อ๋อ
เคมีเคใจ
เอออะไรอย่างเงี้ย
มามาไหมฮะมาไหมฮะ
มามามาอยู่มาอยู่
มาแล้ว
คือคือเราสองคนอ่ะจะคุยกันว่าเราไม่รู้อ่ะเพราะว่าเพราะเรารู้จักกันมานานมากๆแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยตัวละครที่เราตั้งใจเสิร์ฟออกไปอ่ะมันมัน
อืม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 
เออ
ไปถึงคนดูขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราสองคนมัน
มัน
คือมองหน้ากันอะเราไม่รู้ว่าเคมีเราได้ไหม
ออกจะน่ารักเนาะเออ
เออ ไม่จริงพี่ว่าอันนี้จริงว่าผมว่าไม่จริงผมว่าไม่จริง
เออ จริง
พยายามตัว soft
อ๋อแต่สอง
เออ
โอ้ยจริงแล้วโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออตั้งชื่อด้อมรอไปเลยไหม
เดี๋ยวค่อยฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยผม
ค่อยๆเดี๋ยวค่อย
ค่อยก่อน
ผมอยากให้เขาตั้งให้เรามากกว่า
ชื่อด้อมอ่ะเขายังไม่รู้หรอกเพราะขนาดโพอ่ะเขายังไม่ยอม
อ๋อ
โอ้ยมันง่ายมาก
เกรทอินเลย
เออ
มันคือ Ingress ครับ
อินเกรอ
อืม
ผมได้ประกาศออกบนเวทีไปแล้ว
ใช่แล้วคือหน้าหน้าภาษาเราว่าไง
เออ
ก็ตอนผมบอกว่า Ingress พี่ถามไหม
ได้เหรอ
<laughs> เกือบแล้วเกือบคว้าวิ่งขึ้นมาคว้าไหม
เออ เออ
รอดู
<laughs> เออครับ
รอดูขอให้รอ
ครับผม
รอดูอ่ะฝากเลยจ้า
ดูครับ
ครับยังไงก็ตามนะครับพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ตัวแทนนักแสดงจากเรื่องวันดีวิทยานะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ได้ดูกันแน่นอนนะครับบอกเลยว่าครบทุกรสนะครับ romantic comedy ดราม่าแอคชั่นก็มีนะครับ
อืม
อืม
ผมก็ฝากด้วยนะครับเราแล้วก็นักแสดงอื่นๆเยอะแยะมากมายก็พยายามเต็มที่กับเรื่องนี้มากที่สุดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ขอด้วยนะครับ เย่
โอเคขอบคุณอินเกรครับภาพนิ่งหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert หน่อย insert หน่อย